เลขตองนี่เลขตอง
อันนี้ตัวอย่างของ ธนบัตรรุ่นที่สองธนบัตรไถนาเขาเรียกว่าธนบัตรรุ่นไถนาซึ่งข้างหลังจะเป็นรูปไถนาแต่นี่เนื่องจากมันเป็นตัวอย่างก็จะเป็นหน้าเดียว
อืมก็วันนี้เราก็คุยกันแบบไปหลายหลายรายการมากๆเลยทีเนี้ยมาถึงหนึ่งไฮไลท์สำคัญที่เป็นกลุ่มแบงค์บ้าง
ครับ ครับ
โอ้เที่ยวนี้มีอะไรบ้างคะ
เที่ยวนี้ ดูเหมือนแบบ
โอ้เต็มโต๊ะเลยอ่ะ
ดูจริงๆอ่ะดูเหมือนแบบว่าก็เหมือนทุกๆครั้งแหละมันก็จะมีตัวนู้นตัวนี้เด่นแต่ว่าครั้งนี้นะโหมันมีแบบธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาหลายรายการมากๆ
อืม ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานี่มี
เนี่ยอย่างอย่างพวกอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเดี๋ยวเราจะเริ่มจากแบงค์เก่าก่อนอ่าสำหรับคนที่เนี่ยชอบนี่แบงค์หน้าปกแบงค์เก่าก่อนใบนี้นี่
อ่า
ใบนี้นี่ต้องถามคุณวิทูลก่อนเลยว่าสภาพแบบนี้ ร้อยบาทเนี่ยเข้ามาในวงการมากแค่ไหนในเมืองไทยของเอื้อเสรี
สภาพอย่างนี้แบงค์ ร้อยบาท รุ่นแรก
ครับ ไม่นับตองนะไม่เอาตอง
ลายเซ็น พญาเทพสุภโยค
ครับ
นะฮะไม่นับตองนะครับสภาพนี้เขาเรียกว่า almost ยู เอ็น ซีเกือบเกือบจะสมบูรณ์แล้ว
ครับ
กระดาษขาว นะรอยพับน้อยมาก
ครับ
ใบนี้ก็หลายแสนแล้วครับไม่ต้องเลย
หลายแสนแล้ว
อืม
อย่างต่ำๆก็ต้องมีสามแสน
มีสามแสนเป็นอย่างน้อย
ถ้าถ้ามีของให้ซื้อนะ
ถ้ามีของมีมาเยอะแค่ไหนในงานประมูลที่ผ่านมาที่ผ่านๆมาเลยเนี่ยที่เห็นผ่านมือเนี่ยแบงค์ร้อย
ที่สวยขนาดนี้เหรอ
ที่สวยขนาดนี้เลยเนี่ยห้าสิบสามเนี่ย
ห้าสิบสาม ห้าสิบห้าบาทก็มีไม่เกินสองใบ
เห็นไหม
อืม
สองใบเอง
นอกนั้น
นี่ยี่สิบปีนะ
นอกนั้นก็สภาพประมาณยี่สิบกว่า
แล้วครั้งนี้ เลขตองนี่เลขตอง
ปกติมีแบงค์ รุ่นรุ่นหนึ่งนี่มีแบงค์ตองไหมคะ
เอ่อพอมีบ้างจะเจอส่วนใหญ่จะเป็นแบงค์บาท
อ๋อแบงค์ร้อยนี่ไม่มีโอกาสเจอเลยค่ะ
ไม่มีโอกาสที่จะเจอแบงค์ตองเอ่อ ราคาสูงเนี่ยแทบทุกราคาถึงปัจจุบันก็จะเหมือนกัน
อืม อืม
แบงค์ตองราคาสูงสูงห้าร้อยบาทพันบาท จะหายากมากคนจะไม่ค่อยเก็บ
ใช่เอาคิดดู
ตัวเงินมันสูง
มันร้อยหนึ่งนะยุคนั้นนะมันเอาไปแลกอะไรได้เยอะใครจะเก็บอ่ะเก็บคอลเลกชันมีไหม
สมัยก่อนเขาก็เอาไว้ใช้จ่ายใช่ไหมคะ
ใช่ใช้ปกติพวกนี้ต้องรวยจริงมันเขาไม่เก็บไว้ได้
พวกนี้ระดับเศรษฐี
มหาเศรษฐี
ใช้กันเอง
ใช่
เศรษฐีเศรษฐีใช้ไปตลาดก็ไม่มีใครสามารถทอนเงินให้ได้
อ๋อ
ใช่
อืม
เพราะงั้นไปไปตลาดก็ใช้ไม่ได้
เหมือนไปตลาดพกพกทองแท่งไปร้อยหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
ป้าซื้อโอ้โหใครจะแลกทั้งตลาดไม่มีเลยทอนไม่ได้แล้ว
อืม
ดูนะรอยพับรอยยับมันไม่ใช่เขา
หันข้างหลังดู
เขาแบบ
ขาวมาก
ตั้งใจเก็บอ่าดูเนี่ยนี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะนี่ดูดูเลยนะนี่
ลายลายน้อง
ลอย
มันต้อง
ลายน้ำ
น้ำ
เออต้องดูเลยนะเริ่มใบนี้หนึ่งล้านสองแสนบาท สมศักดิ์ศรีนะหนึ่งล้านสองแสนเลขตอง
ทีเด็ดที่สุด
ธรรมดานี่มันไม่มีอ่ะโอกาสไม่แทบไม่เจอเลยที่มันมีถ้าผมดูตำหนินะผมก็ต้องพูดแรงๆหน่อยนะเนี่ยมีนิดเดียวตรงเนี้ยที่เหลือยังไม่เห็นเลย
มันมีอยู่แล้วเล็กเล็กน้อยนี่อันนี้ก็ สองสี่หกสอง
หนึ่งร้อยสามปีนะ
สองสี่หกสอง
ครับ
หนึ่งร้อยสามปี
ใช่หนึ่งร้อยสามปีนะเก็บได้ขนาดนี้
ต้อง ก็ให้มันนิดหน่อย
อ่าให้มันบ้างจะได้เดี๋ยวจะหาว่า perfect เกินนึกว่าไปพิมพ์มาใหม่
อันนี้ก็แบบเป็นสภาพแบบสมบูรณ์มาก
โอ้แทบไม่หาที่ติไม่ได้ใช่
ก็เขาเรียกว่า almost ยูเอ็น ซี
almost ยู เอ็น ซี
ก็สภาพงี้ถ้าไม่ไม่ตองก็สามแสนอัพอยู่แล้ว
ใช่ แบงค์รุ่นเก่าให้มันเกินสี่สิบห้าไปนี่ก็ถือว่าดีแล้ว
สบายมากเลย
ใช่แบบนี้นะแล้วนี่แบงค์ร้อยนะครับ
อืม
อ่ะผ่านไปนะอันนี้เดี๋ยวจะจะดูเจ้าของใหม่
เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าปกใช่ปะคะ
เจอเจอที่หน้าปก นะใครประมูลได้เดี๋ยวมาขอลายเซ็นคุณวิทูลการันตีแน่นอน <laughs> โอเคต่อไปเอาเป็นอันนี้ดีกว่าลึกๆหน่อย
อันนี้สวย
อันนี้คืออะไรครับคุณวิทูล
อันนี้เงินกระดาษหลวง
ครับ
นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ชนิดราคาแปดสิบบาทเป็นตัวอย่าง พิมพ์หน้าเดียวนะครับเงินกระดาษหลวงเนี่ยด้านหลังเนี่ยว่างนะครับมีเจาะรู ยังไม่ได้ผ่านการอนุมัติ
เจาะรูเพื่อไม่ให้เขารู้ว่ามันไม่ได้ของที่เอามาใช้ได้
ไม่ได้ยังใช้ไม่ได้มันเป็นการเอามาให้ดูว่า ตัวอย่างแบบนี้เราจะเปลี่ยนอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่คือขั้นตอนตัวอย่างก็เป็นคู่เดียวที่พบ
ในโลกยูนิค
เป็นคู่เดียวที่พบในตลาดนะครับปกติเจอก็มันจะพิมพ์สองหน้าติดกันอันนี้ก็
ใช่
หน้าเดียว
ครับ
อ่า
ปกติอะ
ก็ก็ก็สุดยอดมากอยู่แล้ว
หายากอยู่แล้วแต่ราคาเริ่มก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะครับ
ก็ไม่แพงหรอกครับก็
เริ่มแค่สองแสนสองแสนบาทสองแสนบาทนี่คือได้คู่นี้ไปเลยเหรอครับ
สองแสนบาท คู่นี้เลยครับขายเป็นคู่ครับ
โอ้ถูกมากเลยนี่ถ้าเกิดว่าไปเจอปอเดชแดงก็เกินนะ
พ่อค่ะ
ก็เลยแพงเกิน
เอ่อ เงินกระดาษหลวงเนี่ยใช้มาในช่วงนั้น
สมัยรัชกาลที่ห้า
แต่ว่าอันนี้ไม่ได้ผลิตมาใช้นะ
ไม่ไม่ได้ผลิต
มันแค่ตัวอย่างขึ้นมาเอง
แค่ตัวอย่าง ในสมัยนั้น
เคยเคยมีความคิดจะใช้แต่ไม่ได้ใช้
ตอนนั้นก็ เอ่อมันหลายๆอย่างเนื่องจากช่วงนั้นเป็นช่วง ก็ วิกฤตรศหนึ่งหนึ่งสองอีกเหมือนกันนะนะก็ใกล้ๆแถวนั้นนะนะแล้วก็ มันมีกลัวเงินมันจะเฟ้อเงินอะไรเพราะมันมีถึงแปดร้อยบาทผลิตมาถึงแปดร้อยบาท
อื ม
แปดร้อยเลยนะ
ก็ แล้วใบมันก็ใหญ่มโหฬาร
อืม
นะไอ้พวกนี้มันเป็นสไตล์ฝรั่งถึงฝรั่งเขาแนะนำมาให้ทำทำตามสไตล์เขาอะ
อืม
แล้วช่วงนั้นก็ประเทศไทยก็ไม่ค่อยกินเส้นกับฝรั่งเท่าไหร่
ครับ
ก็ ผลิตมาแล้วยกเลิกดีกว่า
อืม
ผลิตมาแล้วทำมาแล้วนะไม่ใช่ว่าไม่ทำทำมาแล้วนะ
ทำมาแล้วไม่ได้ใช้
ทำมาแล้วแล้วสังเกตดูข้างในเนี่ยมีภาษาเยอะเลยเนี่ยภาษาไทยภาษาจีนประมาณ หกเจ็ดภาษา
ภาษาจีนนี่นี่
ภาษาแขกภาษาพม่า
พม่าก็มีนี่
เขมรมีหมด
นี่เขมรนี่
มาเลมีหมด
จีนมาเล
เพราะว่าช่วงนั้นมีต่างชาติเข้ามาเยอะอะค่ะ
ก็เมืองไทยแต่ละสมัยมันก็มีชาวต่างชาติอยู่ในนี้เยอะอยู่แล้วตั้งแต่พม่ามอญอะไรเนี่ยก็มีภาษาเขาเองอยู่แล้ว ปัจจุบันก็มีชุมชุมชนชาว ต่างๆเนี่ยซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศไทยก็กลายเป็นคนไทยไปหมดแล้วแต่จริงๆแล้วเชื้อสาย
ฟอลคอนยังมารับราชการเลยฟอลคอนอ่ะแล้วแต่อยุธยาแล้ว
อืม
นี่ถือว่าหลังกว่านั้นเยอะ
ใช่
การค้าไทยเจริญรุ่งเรืองมากๆเพราะบ้านเราเนี่ยมันมีของหลายๆอย่างที่ เขาเรียกว่าทางตะวันตกต้องการพวกเครื่องเทศพวกอะไรพวกนี้
แล้วก็ไทยก็ค่อยค่อนข้างจะยอมรับของชนชาติอื่นมาอยู่กับร่วมกับเราโดยไม่ได้กีดกัน
โอ้โอ้ตรงหน้าคุณเจมส์เลยค่ะอันนั้นอะ
อ้าวอันนี้ ไม่รู้ว่ามีหนึ่งเดียวหรือเปล่าแต่ว่ามันน่าจะมีน้อยมากๆน่าจะไม่เกินสามใบหยิบมาให้ดูชัดๆหน่อยเอานี่ออก
น่าจะไม่เกินสาม
อันอันนี้ความสำคัญของฉบับนี้เป็นคืออะไรอะคะ
ความสำคัญธนบัตรนี้มันเป็น แบงค์ธนบัตร ต้องเอาใบนี้ควบ นี่รัชกาลที่เจ็ด หนึ่งพัน บาทใบนี้ไม่ได้ออกใช้ พิมพ์มาแล้วพิมพ์ อันนี้เป็น final proof แล้วนะ
อื ม
final specimen แล้ว
กำลังจะออกใช้แล้วใช่
กำลังจะออกใช้อยู่แล้ว
เพราะว่ามันมีวันเดือนปีแล้วเตรียมแล้ว
มีวันเตรียมแล้วรอลงลายเซ็นเท่านั้นเองที่ไม่ได้ออกใช้อันนี้เนื่องสาเหตุว่า ท่าน
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่ได้เป็นกษัตริย์แล้วเออก็เลย
อันนี้ต้องต้องให้ดูนะสิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าแต่เนี่ยถ้านับตามเดิมเนี่ยอันนี้ปีเจ็ดหกละ
ดูวันที่ เจ็ดหก
โดนเปลี่ยนแปลงการปกครองไปแล้ว
ใช่
ไม่ทันได้ใช้
ไม่ทันได้ใช้ท่าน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 
อยู่ในภาวะที่ท่านกำลังเปลี่ยนแปลง
อยู่อยู่ภาวะเอ่อ บ้านการบ้านการเมืองเปลี่ยนแปลงอยู่นะก็เลยไม่ได้ออกใช้แบงค์พันซึ่งจะมาออกใช้ก็คือ
รัชกาลที่แปด
รัชกาลที่แปดจะเป็น รูปเดียวกัน เป็นหน้าพระรัชกาลที่แปด นะครับสีแบบนี้เลยแต่อันนี้ก็ตัวอย่างเหมือนกัน นะอันนี้ตัวอย่างขาวดำ เนี่ยมีไฟล์ปุ๊บไฟล์ เบอร์ ว่า นะอันนี้หน้าเดียว
อันนี้ยังเป็นหน้าเดียวอันนี้มีสองหน้า
อันนั้นสองหน้าอันนี้คือพร้อมพร้อมที่จะพิมพ์พร้อมพร้อมที่จะใช้งานแล้วอันนี้ยังไม่พร้อม
อันนี้พร้อมจะใช้แล้ว
นะฮะ สองใบนี้มันต้องไปคู่กัน
อ่าอันนี้หายากมากอันนี้ราคาเริ่มที่หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ
หนึ่งล้าน
หนึ่งล้านสองแสนมีไม่กี่ใบในโลก
น่าจะสามใบไม่เกินเพราะว่าตัวอย่างนี้มันเขาทำไม่เยอะเพราะยังไม่ได้ผลิต
มีไม่กี่ใบในโลก ก็ถ้าอยากได้คู่นี้ครับ
ก็สองล้านซื้อ
ก็เตรียมเตรียมไว้อ่าเตรียมไว้สักสามล้านแล้วกัน
อย่างอย่างของในสมัยรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยสูงสุดถึงกี่บาทอะคะ
ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
อ๋อไม่มีร้อยบาทอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่มี
ไม่มีไม่มีมารัชกาลที่แปด
ก็ร้อยบาทก็เตรียมจะพิมพ์เหมือนกันก็ไม่ได้พิมพ์
อ๋อ
เนื่องจากช่วงนั้นเป็นช่วง depression เขาพยายามกดไม่ให้ใช้ high values นะพีช่วงช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ยมันเป็น Great Depression ทั่วโลกอยู่แล้ว นะครับ
ต่อไปก็เป็นตัวอย่างอีก
อันนี้เป็นอะไรอะคะ
อันนี้ตัวอย่างของ ธนบัตรรุ่นที่สองธนบัตรไถนาเขาเรียกว่าธนบัตรรุ่นไถนาซึ่งข้างหลังจะเป็นรูปไถนาแต่นี่เนื่องจากมันเป็นตัวอย่างก็จะเป็นหน้าเดียวยังไม่มีนี่เป็นตัวอย่างเฉพาะด้านหน้าราคายี่สิบบาทพิมพ์ลายเส้นอย่างดีพิมพ์มาเพื่อให้เรา
หน้าเดียว
ทางรัฐบาลไทย
อนุมัติก่อน
อนุมัติก่อนว่าลายเส้นนี้โอเคไหม
ใช้ได้ไหม
ต้องการไหมจะมีอะไรแก้ไขเพิ่มเติมไหม พวกนี้ตัวอย่างเนี่ยจะผลิตมาไม่เยอะ เนื่องจากผลิตมาเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่าง ไม่กี่ใบเท่านั้นเอง
เหมือนเหรียญนี้เป็น
นะ
pattern อะที่เราดูแรกๆอะที่เราบอกว่าอุ้ยเหรียญนี้เป็นล้านเลยมีแค่สามเหรียญในโลกก็เป็นล้านนะ
เป็นแพทเทิร์น ตาม
เออเหรียญก็เป็นล้านเหมือนกัน
มัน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 น้อยอันอันนี้เริ่มหกแสนบาท
อ่าอันนี้ หกแสนบาท นี่ถูกกว่านะเพราะคุณถ้าจะคุณจะเอาใบนี้ก็ต้องมีล้านสองนี่คือครึ่งราคาเพราะว่ามีแค่หน้าเดียว <laughs> โอเคต้องมาลองดูทีนี้ อันนี้เราก็เอา
เอาเล็กเล็กแบงค์ตลกก่อนได้ไหม
อ่าแบงค์ตลกก่อนก็ได้ครับ
เอาเราเราตามสบายเลยอ่ะ
อ่า
ไอ้พวกนี้
อันนี้ตลกเหรอเนี่ย
อันนี้เบิ้ลไอ้เบิ้ลตลกอยู่แค่นั้นเองเนี่ย
นี่นี่นี่ตองนี่ตอง อ่า เอาแบงค์ตลกก่อนนะครับ
เอาที่เมื่อกี้คุณเจมส์เล่าอะค่ะ
ฮะ
แล้วอันเนี้ย
อ๋ออันนี้ใช่ไหม อันนี้เนี่ยโอ้โหดูหน้าตาเนี่ย เขาก็รู้เลยว่า
อันนี้เหมือนร้อยบาทที่เราเคยที่ไม่ใช่ก็ทันไอก็ทันใช้นะอันเนี้ย
ใช่มันคงไม่ได้มีตลกใบเดียวหรอกมันคงมีตลกหลายใบเพียงแต่ว่าตลกใบอื่นอ่ะมันอาจจะผ่าน คิว ซี ไม่ผ่าน คิว ซี หมายถึงมีคนพบก่อนว่ามันหลุดออกมาทีนี้เวลาแบงค์มันพิมพ์มาปรื๊ดมันรวมเล่มอย่างเงี้ยเขาก็เปิดปรื๊ดดูว่ามันมีหรือเปล่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าผ่านหูผ่านตาเจ้าหน้าที่ ทีนี้เวลาเขาเรา ผมเชื่อนะเนี่ยคุณผู้หญิงท่านผู้หญิงคนเนี้ยนะครับที่ไปเจอที่ธนาคารกรุงเทพเนี่ยตอน หนึ่ง หกโมงหกสิบแปดจุดห้าศูนย์เนี่ยธนาคารกรุงเทพตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยผมว่าวันนี้ถ้าเกิดเขาดูอยู่คนนี้นะน่าจะเสียใจอะว่าวันนั้นอะเขาอาจจะได้รับเงินคืนจากแบงก์หลังจากโดนเจ้าหน้าที่สอบสวนว่าเอ้ยคุณได้ที่ไหนมาอะไรมาได้เงินคืนหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าคุณเป็นนักสะสมแบบเรานะคุณติดตาม The Lecture Book เนี่ยคุณจะรู้ว่าใบนี้หนึ่งร้อยบาทมันกลายเป็นหลายพันบาท
แล้ว
ทันที
ทำไม ถ้าแบบเวลาเราเอาไปเขาเรียกอะไรอะเหมือนเอาไปแลกคืนที่ธนาคารอะบางทีเขาต้องแบบยึดเราไปด้วยอะค่ะ
เขาก็คิดว่าของปลอม
เขาต้องไปตรวจสอบก่อน
ต้องไปตรวจสอบ
คือเจ้าหน้าที่แบงค์เขาไม่มีความรู้เพียงพอว่า
อ๋อ
มันแท้หรือเก๊ ถ้าเขาสงสัยเขาต้องตรวจสอบก่อนก็ไปให้ เจ้าหน้าที่อีกขั้นหนึ่งซึ่งมีความรู้มากกว่าผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบก่อน ไม่งั้นเขาก็ จะต้องจ่ายเงินแทน
เป็นหน้าเป็นหน้าที่ของเขาเป็นหน้าที่ของเขาเขาก็มีเขาเรียกโปรโตคอลอยู่หนึ่งสองสามสี่ต้องทำยังไง
ถ้ามันถ้ามันเก๊ขึ้นมาเป็นหน้าที่ของเขา เขาจะต้องระวังเป็นหน้าที่เขาต้องระวัง ถ้าเอะใจก็ต้อง ไอ้นั่นไว้ก่อน
แต่หลังจากนี้ถ้าเอะใจนะครับให้ติดต่อนักสะสมก่อนเพราะนักสะสมจะบอกคุณได้ว่าโอ้โหพี่ใบนี้พี่เอาไป ห้าพัน ได้ไหม สามพัน ได้ไหม
อ๋อถ้าเป็นแบบ
สบายเลย
ที่เขาเรียกว่าแบงค์ตลกหรืออะไรพวกเนี้ยถ้าเกิดว่ามีการเอาไปแลกคืนหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเหมือนอาจจะขอไว้ตรวจสอบก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูก
ใช่ก็เป็นเป็นสิทธิของเขาแล้วเป็นกฎหมายด้วย
เป็นขั้นตอน
พอไม่แน่ว่าเฮ้ยมีคนพยายามทำแบงค์ปลอมหรือเปล่าอย่างนี้นะถ้าไปดูเนี่ยคนไม่มีความรู้ไม่ใช่นักสะสมคิดว่าเฮ้ย
ไม่กล้าใช้อยู่แล้ว
โอ้ยแบงค์มันเสียเนี่ยแต่ถ้าเกิดชาวบ้านนะร้อยหนึ่งเขามีค่านะ
อืม
ร้อยหนึ่งเขาก็คิดว่าเฮ้ยเกิด
ใช่
สมมุติว่าลูกผมเนี่ย ค่าเงินไปโรงเรียนอ่ะผมเอาเงินให้ลูกไปร้อยหนึ่งตายแล้วผมจะซื้อข้าวเขาจะรับเงินผมไหมเนี่ย
อ๋อ
นึกออกไหมแบบชาวบ้านอ่ะ
แม่แม่ค้าไม่กล้ารับ
แม่ค้าเอาถามผมเอาเงินตลาดเนี่ยไปเลยแม่ค้ารับไหมไม่มีใครรับแต่ถ้ามาหาเราเนี่ยหมื่นหนึ่งเนี่ยได้อยู่แล้วนี่เริ่มสองหมื่นนะนี่พูดถึงแบบว่าราคาที่แบบว่าตัวเลขกลมๆเลย
ถ้าดูข้างหลังมันก็ยังปกติอยู่
นะอ้าวแต่ถ้ารับด้านนี้ผมว่าวันนี้เจ้าที่เขากรีดตรืดอ๋อปลอดภัยนี่เรียบร้อยดีพอมาเจอด้านหน้าเอ้า ท่านไม่อยู่แล้วท่านเสด็จไปไหนแล้วรูปไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ย
ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นแบบธนบัตรที่ดูแบบไม่หน้าตาไม่ปกติดูมีอะไรเกินเกินอะไรเงี้ยในด้านการสะสมเขาแบบเก็บกันใช่ไหมคะแพงเลยเหรอคะ
แพง แพงเลยเนี่ยใบเป็นหมื่นเท่านั้นนี่เริ่ม สองหมื่น บาทอันนี้หายากจริงๆนะอันนี้โอกาสหลุดยาก
หายาก
สองหมื่น บาทใบนี้เริ่มที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
อันนี้เขาตัดมาดูสวยงาม
อันนี้มันพับมามัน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 เกิดจากการที่กระดาษมันตัดมาไม่ดีตั้งแต่แรกมันพับมา
กระดาษกระดาษมันพับนะ
ใช่
แล้วก็พอมันไปไดคัตมามันก็
อ๋อมันก็เลยมาตรง
จะเป็นบัตเตอร์ฟลายอย่างเงี้ย
อืม
อืม มันก็จะเกิดขึ้นบ่อยอันนี้แต่โดยทั่วไปเนี่ยทางแบงก์ คิว ซี เขาจะเจอ
ใช่
ๆเขาก็จะเอากลับไป
แต่อันนี้เวลามันพับมาถ้าคุณเอาพับเข้าไปนะมันก็จะกลายเป็นแบงก์ เต็มใบหนึ่งใบ
ใช่
นะ นะถ้าพับมันลงไปเนี่ยคือมัน มันพับไปแล้วมันตัดนะ เจ้าหน้าที่แบงก์เวลา คิว ซี ก็มองไม่เห็นเหมือนกัน นะ
อาจจะหลุดรอดเขาอาจจะมา คิว ซี ฝั่งนี้นึกออกไหมเวลามันอยู่ในมัดรวมอ่ะเขาไม่ได้มาหยิบทีละใบมันโอ้โหแบงค์
อืม
เพราะมันเป็นมันใช้มีเครื่องมีอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
มันเยอะมาก ผมว่าเขาใช้คนดูด้วยแหละ
คนดูเป็นหลัก
ถึงได้มีหมวดพอพานไง S พอพานไอ้ที่เขามาแทรกแทรกแทรกอ่ะ
มาแทรก
ที่มาแทรกอ่ะ
หมวด หมวดพอพาน S
หมวดพิเศษ
แปลว่าอะไรคะ
หมวดพิเศษ
หมวดเสริม
หมวดเสริมหมวดเสริมที่เขาบอกเอ้ยหมวดเสริมหมวดเสริมมันจะแพงกว่า
ถ้าเขาเจอเขาดึงออกแล้วก็เอาหมวดเสริมเสียบเข้าไปแทน
ใส่เข้าไป
อ๋อเหมือนใบนั้นมันเสียเขาก็เลยต้องเสริมเข้าไป
ใช่
ใช่เสริมเข้าไปแล้วเขาก็จะระบุว่าเลขนี้เลขนี้
ใช่ อืม
เสริมด้วยเลขนี้เลขนี้นะบันทึกเขาจะถูกต้อง
บันทึกไว้
นะในสมัยก่อนเนี่ย ในรุ่นที่พิมพ์โทมัสพวกนี้
ครับ
แบงค์โทมัสเนี่ย ผิดเลขไหนต้องพิมพ์เลขนั้นคืนมานะ
โอ้ยากนะงั้นน่ะ
แต่มันเป็น
ยุคนั้นทำแบบนั้น
ยุคนั้นทำแบบนั้นซึ่ง
อืม
ลงพิมพ์จะจุกจิกมาก มันต้องไปตั้งใจไปพิมพ์
ใบนั้นด้วย
ใบนั้นใบเดียวออกมาเพื่อมาเสียบให้มันเข้าแหนบให้ได้
ก็ต้องไปหาตำแหน่งเดิมด้วย
ใช่ และถ้าดูบางทีมันพิมพ์ก็จะไม่ค่อยเหมือน
อืม
นะเพราะฉะนั้นก็อันนั้นก็จะลึกลึกไปอีกมีคนเล่น
อ่า เอาไม่แน่นะไม่แน่นะถ้าใครถ้าใครแบบเล่นเป็นแหนบนะแล้วเปิดมาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยใบนี้ฟอนต์ต่างอะไรต่างเนี่ยนี่แสดงว่าคุณเจอหนึ่งใน
ใช่ ฟอน
ที่คุณวิทูลพูดถึง
คือ ที่เขา replace มา
อืม อาจจะแพงไปอีกนะอาจจะแพงไปอีกถ้ามันไม่ปลอมนะไม่ใช่คนหัวหมอปลอมแล้วก็
ถูกต้อง ใช่
<laughs> ตัวเลขเพี้ยนเนี่ยแต่แบงค์เนี่ย ประสบการณ์คุณวิทูลเนี่ย
ครับ
เจอปลอมไหมแบงค์เก่ามันยากอ่ะผมว่า
แบงค์เปล่าก็ก็มีฮะแต่มีน้อยฮะมีไม่มาก
เหรอมีด้วยเหรอฮะ
ส่วนใหญ่มีก็มีในสมัย ช่วงสงครามสมัยพิมพ์ในประเทศไทยก็จะมีเยอะ นะเพราะสมัยก่อนพิมพ์ในประเทศไทยก็มันจ้างเอกชนทำอ่ะ
อ๋อมันก็ซิกแซกได้นะมีโอกาสพลาดอ่า
นะแล้วก็จ้างหน่วยงานรัฐก็ไม่ค่อยได้มาตรฐานเท่าไหร่เข้าเข้าออกออกก็ง่าย
ครับ อ่า ทีนี้เรามาดูแบบดูที่มันอาจจะเนียนกว่าเมื่อกี้นิดนึง เป็นแบงค์ตลกเหมือนกันราคาไม่ได้น้อยนะครับราคาเนี่ยเริ่มเนี่ยใบละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าสังเกตนะครับตัวนี้ตัวเลขมันหายไป เนี่ยตัวเลขมันหายไปอันนี้หายไปหมดเลย อันนี้หายไปแถวหนึ่งด้านนี้ นี่นี่คือหนึ่งในแบบของ Error นะครับ แบงค์ตลก แล้ว แต่ว่าเขาก็แถมมาให้นะคือด้านนี้มันหายมามาแถมให้ด้านหลัง <laughs> มันมาซึมอยู่ที่ด้านหลังไม่น่าซึมนะอันนี้มันไหมอ่าอันนี้มันพิมพ์ผิด
ไม่ได้ซึมฮะมันพิมพ์เลยครับ
ตีผิดป่ะคะ
เนี่ยเนี่ยผิดทั้งบนทั้งล่างเลยเนี่ยพิมพ์ผิดด้านแทนที่จะพิมพ์ด้านนี้ไปพิมพ์ด้านนี้แทน เราก็ไม่เข้าใจกระบวนการผลิตเขานะแต่ว่าก็อันนี้เป็นหนึ่งในของสะสมนะอันนี้สังเกตนะใครเก็บแบงค์เนี่ยต้องสังเกตนะเพราะว่าแทนที่ปกติคุณมีแบงค์แบบนี้ อาจจะขายได้ใบหนึ่ง
สามสิบบาท
ยี่สิบบาทเต็มที่คือสามสิบตอนนี้นะเมื่อก่อนเนี่ยมันอาจจะแพงกว่านี้อ่ะ คุณขายได้ใบละยี่สิบ สามสิบบาทแต่คุณมาดูเนี่ยเฮ้ยตัวเลขไม่มีตามตำรามันมีเกิดขึ้น error นี่อย่างน้อยเนี่ย ใบแล้วไวๆเลยนะไวๆเลย ห้าพัน ผมว่าพ่อค้าที่ไหนคนไหนก็รับซื้อ แต่ในงานประมูลนะครับ อันนี้คือมาตรราคามาตรฐานก็คือเริ่มที่ หนึ่งหมื่น บาท พูดถึงพ่อค้าก็ต้องมีกำไรอ่ะอันนี้พูดถึงเร็วๆนะอันนั้นอ่ะพ่อค้าจะไม่บิดบิดบิดผิวแต่ถ้าจังหวะเบียดเบียดไม่แน่เอ้างานประมูล หมื่นหนึ่งขอสัก เจ็ดพัน ได้ไหมมันก็มีคนซื้อถ้าขายหน้าส่งกันเองถูกกว่าอะไรประมาณนี้อันก็มีหลายแบบก็ลองดูครับ อันนี้ใครใครมีความรู้นะแล้วช่างสังเกตมันมีโอกาสที่จะทำเงินจากการสะสมได้นะครับ เอ๊ะอันนี้ยังไงครับคุณวิทูลอันนี้ ตัด
อันนี้ต้องเริ่มด้วยอันนี้กัน
อ๋อนี่คนละเลขกันโอเค ตัวนี้ ใบนี้นะครับฝั่งนี้ เจ็ดล้านฝั่งนี้หกล้านนะครับ เออหกแสนหกแสนเจ็ดแสนตัวเลขไม่ใช่เจ็ดหลักอ่าเจ็ดหลักแปดหลัก
ตัวเลขผิด
ตัวเลขผิด
ปกปกติ
คนคนละนี่กัน
ปกติรุ่นรุ่นเนี้ยค่ะเลขต้องเป็นกี่หลักอะค่ะ
เลขเท่านี้แหละ
อ่ามีมีหกหลักแล้วก็มีจะใบสุดท้ายก็จะเป็นเจ็ดหลักเลขเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งล้าน
อ่า อ่า
นะเจ็ดหลักก็จะมีเลขสุดท้ายเท่านั้นเองของหมวด
อันนี้เริ่มที่ สี่หมื่นบาทนะครับ แล้วคู่นี้นะครับคู่นี้เนี่ยถ้าดูตามเลขหลัก ของ ห้าหกเนี่ยก็เงินทองนะหกห้าเงินทองเดี๋ยวนี้คนป้ายทะเบียนรถนี่แพงนะแต่อันนี้แพงโดยธรรมชาติเพราะว่าฝั่งนี้มันแปดแปดแปดศูนย์ห้าหกแต่ฝั่งนี้แปดแปดแปดศูนย์สามสี่ อันนี้คู่นี้ได้ทั้งคู่เลยใช่ไหม
ทั้งคู่เลยครับ
เริ่มที่หกหมื่นอ่ะคู่นี้เริ่มที่หกหมื่นเงินทองนะใครถือ
เลขไทยเหมือนกัน
เลขไทยเหมือนกัน
แต่เลขอาราบิกต่างกัน
ข้างหลังเนี่ย ตัวเลขนะครับ เหมือนกันแต่ด้านหน้าตัวเลขต่างกันอันนี้มันน่าจะมาเป็นคู่กันเนาะ
บันคู่ครับ
มาเป็นคู่ นี่โชคดีนะเขาเก็บมาได้อย่างนี้นะไปแยกขายใบก็
ก็ก็ความหมายก็หายไปเยอะ
เออหายไปเยอะนะครับอันนี้เริ่มที่หกหมื่นบาท
แต่ก็ขายได้นะแต่ก็ความหมายก็จะหายไปเยอะราคาก็จะหายไปพอสมควร
อยู่ด้วยกันน่าจะขายได้แพงกว่าอยู่เดียว
น่าจะเหมาะสมที่สุด มันตลกไปสุดท้าย
อันนี้โพลิเมอร์เนาะ
เลขสามละสามเลข
อ่า ตัวนี้ มีตัวตำแหน่งตัวเลขอ่ะหนึ่ง สอง สามแบบนี้ก็มีนะ error ตลกนะครับแล้วก็อันนี้เขาได้ ค่อนข้างสวยด้วยหกสิบหกนะฮะ ราคาก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทไม่ถูกนะนี่ไม่ถูก ต้องลองสังเกตดูว่ามีอะไรบ้างอันนี้ มันควรมาเป็นคู่อ่ะเพราะว่ามันเป็น สิบ บาทแล้วก็สองลายเซ็น
ใบนี้พิมพ์
อันนี้ตองเจ็ด
พิมพ์ญี่ปุ่น
นี่เริ่มแสนสองนะ
เกรดสูงมาก
เกรดมันสูงนะหกสิบห้าเนี่ย เบิ้ลนี่เก้าหมดแล้วเบิ้ลหมดด้วยเก้าสิบเก้าเริ่ม สี่แสนสี่หมื่น บาท ไหวไหมไหวไหม
เช็ดเหงื่อกัน <laughs> เช็ดเหงื่อกัน
สี่แสนสี่หมื่น
สี่แสนสี่หมื่นบาทใบนี้คือราคา ต้นทุนของเจ้าของที่ประมูลจากเราไปละ สักสี่ปีที่แล้ว
โอ้ยนี่ราคาสี่ปีที่แล้ว